Hey, hôm lại hết nó. Man, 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 man,

ห้องทรบลงในใจเจอเรื่องร้ายทํยาให้ลือเรียวแรงแต่หัวใจยังไม่แพ้ไม่เคยสิ้นแสวัสดี่น้องขมูเพื่อนเบิดทุกคนทุกท่านว่าสิเป็นพี่น้องฟังไทยฟังลาวเนาะในว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง y o ท t u b e ตุ๊กทําปั่นสุขพี่น้องเลยมาเจอกพ่อตุก๊กมื้อนี้เนาะพี่น้องเวลาสามงแรงกะมี ยูทูบเบอร์เนาะท่านหนึ่งมาเล่ยนนำพี่นอ้องอ่ารับอาจัรกันนี่แหละแต่ว่ามาเล่นแต่เรามีภารกิจเนาะอิ่มท้องนะไปตาอ,อิ่มท้อง,องพี่น้องเลยเนาะคือว่ามีอ่าก๋วยเตี๋ยวเนาะหรือว่าเฟออ่าเฟอโบ้านเฮาเลยเนี่ยเพิ่นมาเปิดดูประเทศไทยพี่น้องเลยเนาะมาเปิดแบบไ่าจังใดจุ่มคำกะยังบุหูเนาะแหละก็ยังบเคยกินถ้าบรเคยกินบ่เฟอที่บ้านเฮาเคยกินแต่ว่าเพิ่นมาเปิดดูไทยเลย เพื้นเห็ดสูตรใดนอ่าสูตรสูตรแบบคืออยู่บ้านเฮาบบเนาะอ่าทุกครั้งมา่งวอยู่ที่ซี่านเดินจะได้กินเป็นรสชาติแบบทางประเทศไทยเฮาเนาะอ่าเผือบ้านเฮาแต่บริกินและมื้อนี้พี่น้องทุกครั้งเมไปกินหรือว่าไปชิมเมืองครั้งแรกเนาะแล้วก็จะถ่ายให้เอฟซีพงไอพี่น้องได้เบิ่งได้ชมบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องถ้าว่าพร้อมกันแล้วก็ไปเบิ่งไปชมนํากันเลยเนาะพี่น้องเนาะก่อนไปพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า ถูกทำกับถ่ายบรรยากาศเดีกันหน่อยเบิ้งและมื้อนี้กัไปกันสามคนสบายดีบ่อใช่เนาะสบายดีบ่าวเตยคนสบายดีพี่น้องสวัสดีครับสบายดีพี่น้องเจอกันบ่อยเชื่อที่สองสั่งที่สองมื้อนี้เพื่อนกับสิบภาคไปกินก๋วยเตี๋ยวลาวเพื่อลาวสั่นนี่แต่ว่าเขายังพูดได้มาจังดใสไปกับได้เห็นแต่อันนั้นในในในต่อต่อเออเห็นในต่อต่อแบบว่า มาลินนั่ก็เลยกแว่าเอ้าอยู่นี่บอสหน้าก็อยากไปล่องซีเบิร์พี่น้องเพราะว่าบอสได้ไก่กับข้าเลยแม่นมาอยู่ไทยกับจิ๋วขาวสองปีเลยเน๊้้สองปีแม่นกันยังไม่พูท่านพูนี่บอสบายบาอยากกินเฟอลาววันนี้แม่นแมนกินหอดรสฉาบหลานเฮ้าอ่ะนะอ่าโอเคมันจะลองพู้เนาะแมนแมนอยู่ไทยู่อยู่ไทยก็อยู่ลาวสิแตกต่างกันบอกกันสวัสดีครับทุกคนเนาะตอนนี้ลงทางพี่น้องลงรถลงรถพิษสายอ่าลงรถพิษสาย เจค่ไหนนี่เนาะโอ้ยบาเตยพน่นกะนโบ้เคยมาเล่ากับโบ,เเบเนะเเ้เคยมากกันเลยโบ้พิภาคคันหูเนาะถามว่าแถวนี้เคยเคยมาโบ้เคยอยู่เคยอยู่พี่น้องแต่ว่าหานเฟ้อเนาะหรือว่าหานก๋วยเตี๋ยวมาเปิดใหม่นี่เขายังโบ้หูแต่ว่าแถวนี้ทุกข้ามหูเบิร์ตเนาะทุกข้ามหูนีน่น,ะ,นะว่าอยู่พุ่นขนาดอยู่พุ่นแหละพี่น้องเหรอเนะาะตอนนี้เบาเตยพน่นกำลังเราผสมมึงจิ๊กเก็ตเนาะ กิเออพี่น้งเยเยป็นยังไงตอนนี้ตอนนี้ยอยู่กรุงเทพเดอ้อพี่น้องเดอ้อกรุงเทพมหานครเอาพี่น้องจังไงกับเดียวฮอตล่านเฟอร์นาะงดูว,ว่าฮอดร้านกว๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวทุกครัจะไายเบางอย่างเช่นนึงนะครับนะเอามาเป็นยังไงพี่น้องเราก็ได้เดินมาฮอดจุดซีแยกบางพัดเม้นซีแยกอา่า ปิเกลาเนาะป๊อดพี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นมาฮอดถนนหนทางป๊อดพุ่นดีขนาดเลยเนาสวนยกสวนย่อมเนาะโอ้สวนอย่างเล่นูด่าพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสบายดีทุกท่านเป็นยังไงเจ้าชมเจ้าเบิ่งหยังอันนี้น่ะเบิ่งทางเจริญนี่แหละกจะเดินเนาะมันโพดมันโพดอีหลีเนาะโยโพดโนีป๊าต้องเว้า้แม่ติด กนจบอยู่ฮกนจกแค่ลเป็น่น่าจะเป็นแบบอ่าอาโลเมียนยางแบบกันกันกันล่นนม่ยเนาะบุ่าพี่น้องป้าผููค่กยลนไ้ีมากคืี่น้องนี่แน่ะแถวาฟเน่นรถใฟฟ้าเจ้าเจ้าสิขึ้นไปนนั่งใหฟ้าเมื่อเม่นบอกรอมึงอยู่อยากนั่งยุติกาเจ้ามันไปคนละสายกันโอ้คนละสายเนาะเอาเอาเมื่อคนละสายกัน

เฝ้าได้เฝ้าได้อโด้ยนี่อใช่ได้กินเฟอร์ล่าอยู่นอกมือนี้น่นบนาตบุญรบบานต่อวีใหม่าดูอ่าออเขาเคพี่บ้านบ่มมนมีันน้น่มีใหม่เลยบอก ปกต้เคียเบปกอยู่เยียบเบอร์เขาตกลุ่มเป็นแบบแบบที่โคตรในนั่งไอ้ยชิวแชมาถูกต้องบ้านเพิ่น่นซีนีรายละเอียดรายละเอียดทัานแน่ท่านบอกเนาะคื่งเงาเนบอกรายะเอยานบอกที่บ้านเขานี่เขามาปลูก้นไม้เลยคนแมนบ้านเขาเนียเขาทานนี่บ้านเขานี่นี่มปูกเขาได้เห็นปูแมนอ้านนี้เาไ้เหมุึเาเมาเห็นนาอ งามร่มเย็นดีรูธรรมชาติขาเนาะขักเนาะแต่ป่ะฮานเฟอร์นี่ยังบูแมนป่ย่บแมนนี่อยู่ทั้งนี่พอ่ะเอาปีนเก้ารถตู้อาเลยเป็นยังไง ตอนนี้ก็ยังมายังบ่เห็นอยู่พี่น้องเลยเนาะก็ถ่ายชมคือทงางเ่าเลาวหรือว่าทางคนลาวนี่ผมเคยเห็นสตรุนคนสร้างที่แบบสวยงามขนาดนี้นะพี่น้อง,งเลยเนาะก็เลยถ่ายอัปเดตให้พี่น้องอิซีได้เบิ่งไปชมนะน้วกันนะกยังบ่ได้ฮอดดอกล้านเฟืองล่างก๋วยเตี๋ยวกันเนาะถ้าฮอ,อดหลังจะถ่ายให้เบิง่งแค่นึงพี่น้องเลยไปสบายอีกเแค่นึง่งเอาทุกคนเป็นยังไงสบายดีเราอิ่มเราอิ่มคักเลี ไปบัวถือพี่น้องเลยเนาะจะกลับมาไปแต่้งสามโมงจนสี่โมงหาโมงเลยที่จริงนะเขาไปถือไปถือไปถือตรงที่ว่าแต่คนละฟังคนละฟังแล้วเ้าก็บูฮู้แมนอ่ะเขาไปถือตรงที่ว่าเขายืนถ่ายคลิปมาเนาะพี่น้องตรงซีแองก์และเอฟซีเห็นอะไรกันคือซีแมนตรงนั่นแหละแต่ว่ามันอยู่คนละฟังกับกับตัวคัมกับทีมงานฟังตรงขามเลยฟังตรงขามแต่ว่าเขาแบบฮะกะฮู้คือฮะกะฮู้แล้วก็มันมันมันซอยมันหนึ่งมันสี่สอยสี่สอยยังกมีสองหลายมีหลายซอยนะ ส้อยชองกันหลายส้อยสองเดิมเป็นแหย,ยงปยยปไปแหยงมัน,นเขตดไฟเขตมันอ่าแต่ครัวเฮาสีหาเจอกับคำแหละบิดเวลาแล้วเนาะพี่น้องกะมีแต่ว่ามือไม่จังไป่ไม่เนาะเดี๋ยวเขาห้องจังคุยกันไหมพี่น้องเอ้ยเนาะพี่พี่น้องสบ,บายดีได้สวัสดีครับเนาะ,ะ,ะกะหลังจากที่ว่ากลับมาเรียบร้อยอาบน้ำโอ้โอากาศเย็นแห้งพี่น้องก็คือที่ทุกคำได้ลงคลิปไปนนั่เนาะ อ่าที่ว่าบอกตัวเพื่อนมาเล่นนำกับผากันไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับเต่ว่าอ่าไปกินเฟอเนาะไปกินเฟอลาวอ่าแต่ว่ามันก็นอยู่บริไกลดอกพี่เนอะอยู่บริไกลแต่ว่าไปบ่ถือเนาะเพราะว่าห้างของเพื่อนนี่มาลมรัศนีซอยสองทับสามนะครับ คือแต่ว่าซอย่ะมันมันมาเรียนกันนะ,ะทั้งตัวคำและอ่ามอเต์พนผู้พี่น้องพากันลงสายใต้ลงสายใต้กลับขึ้นมาที่จริงมันอยู่พี่พี่น้องมันอยู่ทางอ่าปีนเก้ามันอยู่ทางปีนเก่าก่าสียหา้หานเจอคำก่อนพี่น้องไปบอ,อดจอดบ่ถึง บ่าวเต้ยพลแล้วก็พาเฮือแนเนาะอย่ามึงค้ำย่าดูติดพี่น้องเอ้ยก็เลยไว้โอกาสหน้าก็คือบ่ได้กินเลยเนาะนั่กยาเฟอร์อว่าเตียวลาวนะครับเนาะไปแล้วก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะประเทศไทยจะเลนคนทางสนุน3ชั้น4ชั้นพี่น้องเนาะที่ไปไทยย่างไปกับทีมงานเนาะเด้อบ่้ พักันสะออนพี่น้องเลยเนาะพื้นที่ที่เลือเล็กๆน,น,น้อยๆนี่เพื่อนเฮ็ดเป็นสวนยมนางเด่นนางพักพรนางเด่นนางพักพรเด่นโทรศัพท์ซึ่งไปเห็นนะมันตรงว่ามันเป็นซีแยกพี่น้องเลยเนาะและบ่าวเตยคนกะถามมาป้าประเทศลาวสีมีถนนงามแบบนี้บ่เฮาสิทันเกิดเฮาสิได้ทันบ่เนาะรุ่นเฮาเพิ่นว่าเนาะอ้พี่น้องเอ้ยามมาเ,แบบเห็นแล้วก็คัก จะอ่านพี่น้องเอ้ยที่ปุ่นที่ดินบ่มีกวดมีอาเจ้าหน้าที่แต่ว่าคนที่กวดถนนเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะกวดโอ้ยสะอาด่านพี่น้องเอ้ยทางเดินทางยางปูหินอ่อนโอ้ยขัดเนาะเท่าเบิ่งในคลิปในชมคลิปนะพี่น้องเอ้ยนั่นแหละมีแต่ว่ามีโอกาสถูกคำจะไปไทย ให้พ่อแม่พี่น้องในเบิ้องในชมนอีกเนาะและทุกครั้งต้องไปอีกพี่น้องโบภา,าบพโบภาดในนอนสําหรับเฟอร์ฮา,านเฟอร์กับก๋วยเตี๋ยวเนาะต้องไปลองไปชิมเบมึงให้ได้พี่น้องเอ้ยจเข้าไปเมือนังได้ไปบุฮอดโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะยังทั้งลมเลยพี่น้องเอ้ยหนาวเป็นยังไงพี่น้องบรรยากาศอ,าอยู่ ทั้งพี่น้องเนะาะทั้งเอฟซีเป็นยังไงพี่น้องทั้งนี้บอดเย็นแ้่พี่น้องอากาศเย็นน้านี่น้าก็อุ่นเท่าไหลรเนาะแต่อากาศมันเย็นอ่าเพราะโอ้ยนี่พี่น้องตุ่มค่ำใส่เสือ้อใส่เสือ้อเห็นยาวนอนเลยมั้ยพี่น้องตุ้มผ้าพักนี่หนาวพี่น้องหนาวครับเนาะเอนาพี no. now, ino, กก่น้องตุ้มค่ำกะสิวันเังาไหต่อก็มีแต่ว่า ฝากพ่อแม่พี่น้องก็ได้กดแชร์กดซับสไครต์ให้ทุกครับในเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจทุกครับในคลิปต่อๆไปพี่น้องเลยขับพาพ่อแม่พี่น้องไปฮันเฟอร์ที่มาเปิดอยู่ในประเทศไทยจะไปบ่ฮอดเนาะไปบ่ถือเพราะว่าถนนหนทางเพื่อนนี่มันหลายเส้นหลายเส้นพี่น้องหลายเส้นแล้วก็ลูลารถล่างนี่ก็โอ้ยเป็นเรื่องทีเฮียมฮอดพี่น้องเลยเนาะบอกโทรศัพท์ทุกครับ สภาพีนยังอีกสามสี่ฉันนะเนาะอาจจะมันจะมีสถานีรถไฟนะบางยี่ขันนะครับสถานีรถไฟบางยี่ขันไฟฟ้าอยู่ทั้งทึงผ่านไปสิโอ้ยหลายคนก็นคือสิเห็นแล้วเนาะคักคักพี่น้องอ่าประเทศไทยเจริญอ่าอันนี้การบรวิวารประเทศอื่นอนอกเนาะแต่ว่าถ้าอ่าทุกคำเราที่ว่าทุกคำได้มาเห็นมาเจอ เราประสบการณ์กัาได้นพิรจงเนาะเห็นแล้วก็โอ้ยพี่น้องโอ้ยแท็กซี่วันนี้ใช่อหมนพิรจงสะอ่อนเบปเจริญหุ่นเจ่ิญตานะพี่น้องจะเบปรวยสุขุนทางที่ว่าในเบิ่งในชมกันเนาะตามคลิปมาเห็พี่น้องเอ๋ยเป็นยังไงกะอ่าแต่ถ้าว่าตุคัมบ่ผิดพลาดประการใดเนาะถ้าว่ามองชมกับขอโทษขออภัยนำพี่น้องเอ๋ยเอาพี่น้อง หลังจากที่เบิรงคลิปนี้แล้วเดี๋ยวทุกครั้งจะพาไปชมไปเบิรงคลิปอของเบ้าซิทนอนเดีวยวตู้ซิดแล้วก็บเบ้าเยี่ยงอ่าพี่น้องไอ้เนาะคือสารดชนาสารดชนาพี่น้องเห็นเพผนลงคลิปมันแบบแปลกๆพี่น้องไอ้เนาะตัดสินใจแล้วตัดสินใจเล่าบทเล่ขาขวามมาไทายพี่น้องเป็นเพราะเหตุผลอย่างอากาสิพาคเอฟซีไปเบิรงไปชมน้ำกันเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ทังไลาก็ขอขอบุญขอบคุณในหลายเด้อน้องที่เข้ามาบึงมาชมแล้วก็ติดตามให้ทุกครั้งตลอดเนาะขอบุญขอบคุณในหลายพี่น้องไปแต่พอแล้วก็ไปบึงไปชมน้ำกันเนาะสำหรับคลิปนี้จบไว้สำนี้ขอขอบคุญขอคุณในหลายเด้อเน้องผมเอ่พี่น้องเอกซ์ที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดเบึงอ่าโฆษณาให้ทุกครั้งขอบุญขอบคุณหลาย ในคลิปนี้ทุกครั้งคือสิได้จขอตัวกล่าวคำว่าสวัสดีครับและสบายดีพ่อแม่พี่น้อง